Guidegan game เล่นเกมกันประสาพ่อลูก วันนี้อยู่กันในเกม Marvel United กันอีกครั้ง วันนี้ผมจะมาแนะนำโหมดใหม่นะครับ ก็คือโหมด Skill Tree โหมด Skill Tree นี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็น Official นะครับ มันเป็น fan made ซึ่ง ผม ได้ลองเล่นกับลูกๆดูแล้วแล้วรู้สึกว่ามันสนุก มันจะทำให้ตัวละครมีมิติมากขึ้น เพราะว่าเกม Marvel United เนี่ยครับ ออกมาได้สักพักแล้วแล้วตัวละครทั้งหมดเลยนะ รวมภาคเสริมอะไรด้วยก็ 50-60 ตัวเลย แล้วเดี๋ยวปีหน้ามีภาค X-Men ออกมาอีก ก็น่าจะมีตัวละครร่วมๆร้อยเลย แต่ว่าของเวอร์ชันภาษาไทยอะครับ อีกไม่กี่วันก็จะออกแล้ว แต่ว่าเวอร์ชันภาษาไทยอะมันมีแค่ 7 ตัวละครเองในตอนแรก ถ้าเกิดผู้เล่นเล่นไปแล้วอาจจะรู้สึกว่า อยากจะได้อะไรมากขึ้น ก็แนะนำครับมาลองดูของภาคเสริม ไม่ใช่ภาคเสริมสิ ของ โหมด Up Skill Tree อันนี้ ซึ่งโหมด Up Skill Tree อันนี้ครับ คุณ kyleg1992 เป็นคนออกแบบไว้ใน BoardGameGeek แล้วก็ได้มาแชร์กัน อันที่เขาทำจริงๆมันเป็น แค่ประมาณนี้ครับ แต่ ผม สายตาไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยเห็นก็เลยเนี่ยครับปริ้นแบบอันใหญ่มาเลย แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยเอาไว้นั่งเล่นกับลูก Up Skill Tree นี้ทำอะไรอย่างไรได้บ้าง โหมด Up Skill Tree ตัวนี้ก็จะทำให้ตัวละคร มันมีสกิลมากขึ้น เหมือนกับว่าเวลาเราเล่นเกม RPG อะครับ เราก็จะเก็บเวลพอเก็บเวลเสร็จแล้วสักพัก เราก็จะเอา EXP ที่ได้ประสบการณ์ที่ได้นั้นมา up skill ซึ่งมันก็จะเป็น skill tree ตามนี้ โดยมันจะทำให้แต่ละตัวมีจุดเด่น เห็นได้ชัดๆ ก็อย่างเช่นเหมือนกัปตันอเมริกาก็จะมีสกิลที่ว่า ทั้งวันก็ยังไหว เหมือนกับว่าโดนโจมตีโดนโจมตีไปแล้ว ถ้าเหลือเลือดแค่หนึ่งก็จะไม่ยอมแพ้ก็จะยังสู้ได้ไม่ตายประมาณนั้น หรือว่าจะมีสกิลของ Iron Man ที่ว่า I am Iron Man ก็คือถ้า Iron Man KO ปุ๊บ เพื่อนๆในทีมก็จะได้จั่วการ์ดคนละหนึ่งใบ หรือว่าจะเป็นฮักฮักก็จะมีสกิลที่ว่าสมมุติฮักยืนอยู่ในพื้นที่นี้ก็จะสามารถกระโดดข้ามมายังพื้นที่ตรงกันข้ามได้เป็นต้น เดี๋ยวจะแนะนำนะครับว่า โหมด Up Skill Tree นี้เล่นอย่างไร เริ่มต้นเลยก็คือ ให้เอาการ์ด Wild Card 1 และ Wild Card 2 ออกจากกองของตัวละครที่เราจะเล่นก่อน จากนั้น เมื่อเราเล่นแล้ว ในแต่ละด่านเวลาเราปราบศัตรูสมมุติเรา อยู่ตรงนี้เนาะแล้วเราก็ ช่วยตัวประกันได้ เราก็จะได้1 EXP นะขอย้ายนิดนึง เมื่อเราได้ EXP เราก็เอาพวกคิ้วหรือว่าตัวนับอะไรก็ได้ครับ มาวางไว้ตรงนี้เป็นแต้มประสบการณ์ แล้วถ้าเกิดเราปราบอันธพาลได้ปราบไอตัว villain เนี่ยได้ ก็จะได้ 1 EXP เช่นกัน หรือถ้าเกิดเรา ทำ threat สำเร็จตรงนี้ ก็จะได้ 2 EXP เลย ก็ตามนี้ แล้วถ้าเกิดเราเล่นเล่นเล่นไปจน จบด่านแล้ว ถ้าเกิดเราชนะก็จะได้แต้ม EXP เพิ่ม 3 แต้ม แต่ถ้าเราแพ้ก็ยังได้ EXP เหมือนกันคือ 1 แต้ม จากนั้นสมมุติว่าเราเล่นกัน จบด่านแล้วเนาะเราก็ได้ EXP มา จำนวนหนึ่ง จากนั้นเราก็จะเอามา อัพสกิลซึ่งมันจะมีอยู่ 4 สาย ในของแต่ละตัว ซึ่งสกิลแรก Hero Training เนี่ยจะเหมือนกันหมดทุกคนเลย เหมือนกันหมดทุกตัวเลยก็คือ เห็นตรงนี้เลข5นะครับ ก็คือใช้ EXP 5 แต้ม เราก็เอา EXP 5 แต้มออก เราก็จะได้อัพ 1 อัน ซึ่งอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือสามารถเอา wild card 1ใบใส่เข้าไปในกองของเราได้ ซึ่งตอนอัพสกิลเนี่ยครับ มาอัพตอนที่เล่นจบเกมแล้ว แล้วทีนี้พอเราจะเริ่มเกมใหม่ ก็จะเอา skill tree ตรงนี้ครับไปเล่นด้วย เพราะฉะนั้นพอตอนเราอัพ เราก็จะได้ wild card ใส่เข้าไปในกองจั่วของเรา ในตอนเริ่มเกมเกมหน้า อันต่อไปถ้าเกิดอัพอีก ใช้3แต้มก็ อันนี้จะเป็น สัญลักษณ์เปลี่ยนนะครับ ก็คือเอา wild card 1ออก แล้วก็เอา wild card 2ใส่เข้าไปในกองของเราแทน แล้วถ้าอัพอีกอัน อันนี้ก็คือสามารถเอา wild card 2ใบนี้ใส่เข้าไปในกองจั่วของเราได้เลย แล้วก็อันสุดท้ายใช้4แต้ม ถ้าอัพเมื่อเริ่มต้น รอบ เมื่อเริ่มต้นเล่นเลยครับ เราก็จะได้ โทเค็น Y 1อันมาสำหรับใช้ในตอนเริ่มต้น ทีนี้ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ตัวเรามันจะไม่ overpower ไปเหรอ มันจะไม่ OP ไปเหรอ ก็ คนทำ โหมดนี้ครับเขาก็จะมีปรับ balance นิดนึงก็คือว่าสังเกตดูนะครับว่า ตอนอัพ มันจะใช้ EXP แต่ว่าตรงนี้ตอนอัพสกิล ด้านบนเนี่ยครับมันจะมี สัญลักษณ์รูปเลือดของบอส ก็หมายความว่าถ้าเกิดอัพสกิลนี้ปุ๊บ เมื่อเริ่ม เล่นตาใหม่ บอสจะมี เลือดเพิ่มขึ้น สมมุติเล่นกัน3คนบอสเลือด8ก็จะกลายเป็นบอสเลือด9ถ้าอัพอีกก็บอสเลือด10 11 12 13 14อะไรก็ว่าไป ก็จะเป็นการที่ว่าเราสกิลเยอะขึ้นเราเก่งขึ้นบอสก็เก่งขึ้นตามไปด้วย มันก็จะได้สมดุลกันหน่อย ไม่งั้นเราเก่งมากเกินไปแล้วบอส ยังเท่าเดิมก็จะกลายเป็นง่ายอ่ะเดี๋ยวต่อไป จะมาอธิบายสกิลต่างๆของแต่ละตัวละครกันนะครับ เริ่มจากกัปตันอเมริกากันก่อน สายแรก Super Soldier ไอตรงนี้ก็จะเหมือนกันทุกตัวละครเลยนะครับ ก็อันแรกก็จะเริ่มต้นด้วยการเรามีการ์ดไอโทเค็น เดิน แล้วถ้าอัพอีกอันหนึงก็จะเริ่มต้นด้วยการ์ดใบนี้ อันนี้ก็คือดูตามตัวละครไปเลยนะครับ ว่าจะได้การ์ดอะไร ก็คือว่าในมือตอนแรกเราจะมีการ์ด3ใบใช่ไหม เราจะมีการ์ด3ใบ แต่ถ้าเกิดอัพสกิลนี้ปุ๊บ การ์ดเริ่มต้น ใบแรกของเราใบนี้ครับ ก็ให้เลือกมาเลยเป็นการ์ด อันนี้ แล้วอีก2ใบก็คือสุ่มมา แล้วถ้าเกิดเราอัพครบทั้ง3สกิลอย่างนี้ ก็คือเริ่มต้นมาเราก็จะมีการ์ดที่เป็นสกิลทั้ง3ใบเลย อันนี้ครับมันจะเหมือนกับMarvel X-Men Marvel United X-Men เพราะว่าพอภาค X-Men อ่ะเขาจะทำมันเป็นอย่างนี้ครับ เริ่มต้นตัวละครมันก็จะมีสกิลเลย อันนี้ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายสกิลที่เหลือ สกิลสาย Super Soldier On the Front Line เมื่อกัปตันอเมริกาใช้ความสามารถ Leadership จะสามารถเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ใดก็ได้ ต่อไปสกิล Peak Condition ต่อยจากการ์ดของกัปตันอเมริกาตอนนี้จะสามารถใช้เดินได้ ใช้แทนเดินได้ ก็เหมือน อันนี้ครับถ้าเกิดอัพไปแล้ว แทนที่การ์ดของกัปตันมันจะใช้ได้แค่เดินกับต่อย ตอนนี้ไอ้ท่าต่อยอะครับ มันจะเปลี่ยนเดินได้ด้วย ต่อไปสกิลสาย Star Strip Shield Strike เมื่อกัปตันอเมริกาใช้ต่อยจะสามารถโจมตีพื้นที่ติดกันได้ ต่อไปสกิล Deflecting Star เมื่อกัปตันอเมริกาได้รับความเสียหายจากกำจัด ผู้ร้ายในพื้นที่นั้นด้วย ก็ตามนั้นครับ ถ้าเกิดสมมุติกัปตันอยู่ตรงนี้แล้วก็โดนโจมตี มันก็จะเอาตัวกิกกี้ออกไปด้วยหนึ่งตัว ต่อไปสกิลสาย Leader of Justice True Hero เมื่อกัปตันอเมริกาใช้ช่วยจะสามารถช่วยได้ 2 คน ก็คือปกติ ถ้าเกิดใช้ช่วยครับ ปกติมันจะช่วย ประชาชนได้คนเดียว แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติ อัพสกิลเมื่อกี้แล้ว ก็แทนที่จะใช้หนึ่งช่วยก็สามารถ ช่วยได้ 2 ตัวเลย แล้วก็ต่อไปจะเป็นสกิล ultimate สกิลที่อยู่ตรงนี้ครับ มันต้องอัพอันนี้ อันนี้ อันนี้มาให้ครบก่อน จึงจะมาอัพอันนี้ได้ I can do this all day หากกัปตันอเมริกาถูกบังคับให้ทิ้งการ์ดจะไม่ต้องทิ้งหากเป็นใบสุดท้าย ก็ตามนั้นครับ จบไปสำหรับกัปตันอเมริกา ต่อไปเป็นไอรอนแมนนะครับ สกิลสาย Stealth Armor สกิลแรก Mark 10 เมื่อ Iron Man จบรอบจะใช้ความสามารถของพื้นที่ใดก็ได้ที่เปิดแล้วแทนพื้นที่ที่ยืนอยู่ ก็เหมือนกับว่าสมมุติ Iron Man ยืนอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็จบรอบ เมื่อจบรอบก็จะใช้ความสามารถของพื้นที่ตรงนี้ได้ แต่ถ้าอัพสกิลนั้นแล้วจะสามารถใช้ความสามารถพื้นที่อื่นได้ เช่นตรงนี้เปิดแล้วก็สามารถเลือกที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่ ต่อไปสกิล Cloaking System Iron Man จะไม่ได้รับความเสียหายภายในพื้นที่ที่ไม่มีภัยคุกคามแล้ว ก็เหมือนกับว่าสมมติ Iron Man มาจบรอบตรงนี้เนาะ แล้วตรงนี้การภัยคุกคามการ์ดเพชรเนี่ยครับ หายไปแล้ว ถ้าเกิดบอสโจมตีหรือว่าโดนสกิลอะไรตรงนี้ Iron Man จะ cloaking อยู่ครับ ก็คือจะไม่โดน damage ต่อไปสกิลสาย Hulkbuster Armor Unibeam ในรอบของ Iron Man สามารถทิ้งโทเค็นใดก็ได้ เพื่อต่อยในพื้นที่ใดก็ได้ ก็ประมาณ Iron Man มันจะยิงลำแสงนะก็คือทิ้งโทเค็นใดก็ได้ครับ แล้วก็โจมตีเลือกโจมตีเลือกโจมตีตรงโน้นตรงนั้นตรงนี้พื้นที่ใดก็ได้ ต่อไปสกิล Target Acquire เมื่อเริ่มต้นของรอบหากการ์ด Advanced Combat Analysis อยู่บนเส้นเรื่อง Iron Man จะได้รับโทเค็นต่อยทุกครั้ง ก็สมมุติว่าเล่น Iron Man เนาะแล้วก็มีการ์ดนี้ Advanced Combat Analysis หงายอยู่บนเส้นเรื่อง พอเริ่ม turn ของ Iron Man ก็จะ ได้รับโทเค็นต่อยทันทีเลย ต่อไปสาย Nanotech Armor Friday Iron Man จะไม่ถูกบังคับให้เล่นการ์ดแบบสุ่ม ก็ถ้าเป็นภาคเสริมอื่นๆนะครับ บอสบางตัวมันจะมีสกิลที่ว่าทำให้เราต้องเล่นการ์ดแบบสุ่ม แต่ถ้าเกิด Iron Man Up Friday มันก็เหมือนกับว่ามีคนคอยบังคับให้ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นการ์ดแบบสุ่มได้ ต่อไปสกิล I am Iron Man หาก Iron Man KO ผู้เล่นคนอื่นทุกคนจะได้จั่วการ์ด1ใบ ต่อไปสกิล Ultimate นะครับ Suit Upgrade Iron Man สามารถใช้สัญลักษณ์จากการ์ดใบก่อนหน้าได้2ใบ จากปกติได้แค่1ใบ ก็สมมุติเราเล่น Iron Man เนาะแล้วปกติถ้าเกิดเล่นการ์ดใบนี้มันจะได้ความสามารถจากแค่การ์ดใบก่อนหน้าใบเดียว แต่ตอนนี้ครับถ้าอัพสกิลเมื่อกี้ก็จะสามารถใช้ความสามารถของการ์ดก่อนได้2ใบเลยทีเดียว จากแค่ได้แค่เดินกับต่อย ตอนนี้ก็ได้เดินต่อยแล้วก็ช่วยๆ โอเค จบไปสำหรับ Iron Man ต่อไปฮักนะครับสกิล Wrecking Beat Giant Leap เมื่อจบรอบของฮักสามารถเลือกที่จะเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ที่อยู่ตรงข้ามได้ สมมุติว่าฮักจบรอบตรงนี้เนาะถ้าอัพสกิลนั้นแล้วก็จะสามารถเลือกที่ว่าจะกระโดดข้ามมาอยู่ตรงนี้ด้วยก็ได้ Sun Getting Real Low ฮักเลือกเล่นการ์ดแบบคว่ำหน้าลงบนเส้นเรื่องผู้เล่นทุกคนได้รับ Wild Token ก็เหมือนสมมุติเล่นฮักนะครับ แล้วทีนี้พอถึงตาของฮัก ฮักเลือกที่จะเล่นการ์ดแบบคว่ำพอคว่ำปุ๊บเพื่อนทุกคนในตี้ก็จะได้ โทเค็น Wild Card กันไปทุกคนเลย การเล่นแบบคว่ำหน้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นบอสตัวอื่นๆของตัวเสริมอื่นนะครับมันจะมีวิธีการเล่นแบบคว่ำหน้าด้วย ต่อไปสกิลสาย Arena Gladiator The Green Scar เมื่อจบรอบหากมีการ์ด Hulk Smash หงายหน้าอยู่บนเส้นเรื่องจะสลับกับการ์ดที่อยู่ในมือได้ ก็คือฮัก ถ้าเกิดเล่นแล้วทีนี้ มีการ์ด Hulk Smash อยู่ในเส้นเรื่องนะครับ แล้วทีนี้ เราอัพสกิลนั้นเราก็สามารถเลือกที่จะเอาการ์ดใบอื่นในมือเรา เปลี่ยนกับการ์ด Hulk Smash ที่อยู่บนเส้นเรื่องได้แล้วก็เอาขึ้นมือแล้วก็จบรอบไป ต่อไปสกิล World Breaker เมื่อใช้ Hulk Smash จะสร้างความเสียหายหนึ่งแก่ทุกสิ่งในพื้นที่ที่อยู่ติดกันด้วย ก็ปกติ เวลาใช้ Hulk Smash นะครับเวลากระโดดตื้มมันก็จะทำลายทุกสิ่งในพื้นที่นี้ แต่ถ้าเกิดว่า อัพสกิลเมื่อกี้แทนที่จะโจมตีทุกสิ่งในพื้นที่นี้จะโจมตีทุกสิ่งในพื้นที่ข้างเคียงด้วยก็คือกระโดดตุ้มโดน3แผ่นเลยครับ โอเคต่อไปสกิลสาย Professor Hulk เมื่อใช้ Hulk Smash จะสามารถช่วยประชาชนได้ทุกคนแทนที่จะทิ้งการ์ดออกไป ก็เหมือนกับสมมติ Hulk Smash ใช่ไหมพอปกติ Smash ปุ๊บ ตัวผู้ร้ายมันก็จะ โดนกำจัดแต่ว่าประชาชนน่ะ มันจะต้องเอาออกไปทิ้ง ในกองเลยแต่ถ้าเกิดอัพสกิลเมื่อกี้ประชาชนก็จะได้รับการช่วยเหลือด้วย ต่อไปสกิล Gamma Expert เมื่อแผ่นวิกฤตถูกวางลงในพื้นที่ใดก็ตามฮักจะได้รับ Wild Token ก็เวลาเล่นๆไปถ้าเกิดบอสใช้สกิลอะไรที่มันติด แผ่นวิกฤตนะครับฮักก็จะได้รับ Wild Token อันนี้ก็ตรงตัวต่อไปสกิล Ultimate Always Angry ฮักสามารถใช้ต่อยจากการ์ดของตัวเองแทน Wild Card ได้ ก็ตามนั้นครับ สมมติฮักเล่นใบนี้แล้วอัพสกิลนั้นแล้วแทนที่จะได้แค่2ต่อยแต่ตอนนี้2ต่อยนี้จะเปลี่ยนเป็น Y ครับก็คือจะทำอะไรก็ได้ ประมาณนั้น โอเคจบไปนะครับสำหรับฮัก ต่อไปกัปตันมาเวลสกิลสาย Expert Pilot Light Speed เดินบนการ์ดของกัปตันมาเวลสามารถใช้เป็นเดินเดินได้ ก็ กัปตันมาเวลนะครับปกติแล้วถ้าเกิดใช้เดินอย่างนี้ก็จะเดินได้แค่ช่องเดียวแต่ถ้าอัพซีเมื่อกี้ก็จะสามารถเดินได้2ช่องเลย ต่อไปสกิล Higher Future Faster เมื่อจบรอบกัปตันมาเวลจะได้รับโทเค็น เดิน ต่อไปสายสกิลสาย Kree Enhance Kree Resistance กัปตันมาเวลได้รับความเสียหายสูงสุดเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นในรอบของตัวร้าย ก็คือกัปตันมาเวลสมมติโดน damage 2หน่วย 3 หน่วย ถ้าอัพสกิลเมื่อตะกี้ก็จะโดนสูงสุดแค่ 1 หน่วยเท่านั้น ต่อไปสกิล Finally Set Free เมื่อกัปตันมาเวลใช้ Photon Blast จะเลือกเป้าหมายที่พื้นที่ใดก็ได้ ปกติแล้วเวลากัปตันมาเวลใช้ Photon Blast นะครับ มันจะยิงพื้นที่ติดกันเฉยๆ แต่ถ้าอัพสกิลเมื่อกี้ก็จะเลือกพื้นที่เป้าหมายเป็นพื้นที่ใดก็ได้ ต่อไปสกิลสาย Cosmic Guardian Protector ผู้เล่นอื่นในพื้นที่เดียวกับกัปตันมาเวลได้รับความเสียหายกัปตันมาเวลใช้1โทเค็นเพื่อทำให้ความเสียหายเป็นศูนย์ก็ถ้าไปยืนพื้นที่เดียวกับเพื่อนนะแล้วเพื่อนโดนโจมตีกัปตันมาเวลก็ทิ้งโทเค็นอะไรก็ได้ครับหนึ่งอัน เพื่อที่จะทำให้ความเสียหายที่เพื่อนได้รับเป็นศูนย์ ต่อไปสกิล Entering the Atmosphere เมื่อจบรอบกัปตันมาเวลจะช่วยประชาชนจากพื้นที่ใดก็ได้ ก็ตามนั้นครับช่วยจากพื้นที่ใดก็ได้หนึ่งคน ต่อไปสกิล Ultimate A New Binary ถ้ากัปตันมาเวล KO จะได้รับ Wild Token ตามจำนวนของการ์ดภัยคุกคามที่ทำสำเร็จแล้ว ก็เหมือนกับอันนี้ทำการ์ดภัยคุกคาม threat card นะครับสำเร็จ 2 อัน เมื่อกัปตันมาเวล KO ก็จะได้2 Wild Card เอ้ย2 Wild Token โอเค จบไปสำหรับกัปตันมาเวล ต่อไปแบล็กวิโดว์สกิลสาย Weapon Expert Widow Line เมื่อเริ่มต้นรอบ Black Widow สามารถเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ติดกันที่มีการ์ดภัยคุกคามอยู่ได้ ก็สมมุติเมื่อเริ่มต้นรอบ ตรงนี้มีการ์ดภัยคุกคาม ตรงนี้ก็มี ก็สามารถเลือกที่จะเคลื่อนที่มาได้ ต่อไปสกิล Widow Bite เมื่อ Black Widow โจมตีลูกน้อง ให้วาง แผ่นวิกฤต เมื่อมีการแบมให้ยกเลิกแบม และก็เอาโทเค็นวิกฤตนั้นออก ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยแบล็กวิโดว์อยู่มายืนตรงนี้แล้วก็โจมตีลูกน้อง หรือว่าโจมตีพวกอันธพาลก็ได้ ก็จะได้ แผ่นวิกฤตวางไว้หนึ่งอัน จากนั้นเมื่อถึงตาเล่นบอสแล้วบอสแบม สมมติบอสแบมเนาะเราก็ยกเลิกแบม เมื่อยกเลิกแบมเราก็เอา โทเค็นออก แผ่นวิกฤตออก ต่อไปสกิลสาย Red Room Assassin Assassination เมื่อจบรอบ Black Widow สามารถต่อยศัตรูหนึ่งตัวที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันได้ ก็ตามนั้นครับเมื่อจบรอบ สามารถต่อยศัตรูหนึ่งตัว ก็คือต่อยหนึ่งตัวนะ ก็คือได้สองหมัด แต่ถ้าเกิดว่ามีกิกกี้อยู่ตรงนี้ สองตัว มันจะต่อยได้แค่ตัวเดียวนะ ไม่ใช่ต่อยสองตัว เพราะมันบอกว่า ต่อหนึ่งเป้าหมาย ต่อไปสกิล Red in my Ledger เมื่อใดก็ตามที่ Black Widow ทำภารกิจภัยคุกคามสำเร็จ รอบต่อไปหัวหน้าตัวร้ายได้เล่นการ์ดช้าลงไปอีกหนึ่งใบ อันนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดสมมติ Black Widow อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ทำ threat card สำเร็จ เมื่อเล่นมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบอสผู้เล่น1ผู้เล่น2ผู้เล่น3บอสผู้เล่น1ผู้เล่น2ผู้เล่น3และปกติจะต้องเป็นบอสเลย แต่มันการ์ดเมื่อกี้บอกว่าสกิลเมื่อกี้บอกว่าบอสจะได้เล่นช้าลงไปอีกใบ ก็คือตอนนี้แทนที่บอสจะได้เล่นผู้เล่น1ก็จะได้เล่นอีกครั้ง แล้วจากนั้นจึงจะเป็นตาของบอส แต่ได้แค่รอบเดียวนะว่ารอบต่อไปบอสก็เล่นตามปกติ แต่ถ้าเกิดว่าไปเคลียร์ threat card ได้อีก รอบต่อไปบอสก็ delay skill delay ไปอีกหนึ่งช่องหนึ่งการ์ดหนึ่งใบ เหมือนเดิม โอเค ต่อไปสกิล Spy Master Thank you for your cooperation หลังจาก Black Widow ใช้สกิลสอบสวน เธอจะได้รับโทเค็นหนึ่งชิ้นให้เลือกเอาระหว่างเดินช่วยหรือต่อย ก็ถ้าเกิด Black Widow ใช้สกิลเนี่ยครับ Interrogate สอบสวน ต่อไปสกิล Undercover Secret เมื่อเริ่มต้นรอบ Black Widow จะจ่ายโทเค็นช่วยเพื่อเปิดดูการ์ดใบบนสุดของหัวหน้าตัวร้าย อันนี้ก็คล้ายๆกับสกิลสอบสวนนะครับ ก็คือจ่ายสกิลไอโทเค็นช่วยหนึ่งอัน เพื่อที่จะเปิดดูการ์ดบอส อันนี้แค่เปิดดูเฉยๆเนาะ ดูว่ามันทำอะไรเราจะได้วางแผนได้ ต่อไปสกิล Ultimate Saboteur ถ้าหัวหน้าตัวร้ายเดินมาหยุดในพื้นที่เดียวกับ Black Widow ให้คว่ำการ์ดแผนการร้ายใบนั้น แล้วจบรอบของหัวหน้าเลย ก็หมายความว่าสมมุติบอสอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เปิดได้ใบนี้ก็คือเดิน 4 มันก็จะเดิน 1 2 3 4 แล้วถ้ามาจบรอบอยู่ที่ช่องเดียวกับ Black Widow มันก็จะจบการ์ดใบนี้ไปเลย ให้คว่ำการ์ดด้วย ก็ปกติ Black Widow นี้ ลูกๆแทบจะไม่มีใครเลือกเล่นกันเลยครับ เพราะว่าสกิลมันดูห่วยๆ แต่ถ้าเกิดมี skill tree อันนี้แล้วอาจจะมีคนเลือกเล่นกันเยอะขึ้น โอเค จบไปนะครับสำหรับ Black Widow ต่อไป Ant-Man Ant-Man นี่สกิลค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายนะครับ สกิลสาย Power of Pym Going Sub Atomic เมื่อ Ant-Man ใช้ย่อขนาด ให้วางโทเค็น Y จากกองกลางที่พื้นที่นั้น ต่อจากนี้ Ant-Man สามารถเข้าสู่มิติควอนตัมได้ ก็เหมือนกับสมมุติ Ant-Man มายืนอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ใช้สกิล Ant-Man มายืนตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้สกิล Shrink ย่อขนาด ก็ให้วาง Y token ไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะรอบต่อไปจะสามารถเข้าสู่มิติควอนตัมได้ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีว่า การเข้าสู่มิติควอนตัม การเล่นในมิติควอนตัมนั้นเป็นอย่างไรนะ ของ Ant-Man ต่อไปสกิลจะ Ant-Man เมื่อ Ant-Man ใช้ขยายร่างให้จั่วการ์ดจนในมือมี 3 ใบ หากอยู่ในมิติควอนตัมจะออกมาทันทีเลย ต่อไปสกิล Quantum Specialist Ant-Man จะไม่ได้รับความเสียหายหากจบรอบในขณะที่อยู่ในมิติควอนตัม ต่อไปสกิลสาย Up the Ant Pushing the Limit เมื่อเริ่มต้นรอบ Ant-Man ยอมรับความเสียหายหนึ่งเพื่อได้รับโทเค็น Y ต่อไปสกิลสาย Time Bandit A Quantum Tunnel ในรอบของ Ant-Man วางโทเค็น Y ที่มีของตัวเองบนพื้นที่ที่ยืนอยู่ ก็สมมุติเริ่มต้นรอบ Ant-Man อยู่ตรงนี้ก็ สามารถเอาโทเค็น Y ที่อยู่ใน ของตัวเองนะ มาวางไว้ได้ อ่ะทีนี้จะอธิบายเรื่องมิติควอนตัมแล้วว่ามันคืออะไร Quantum Realm Special Rule ในรอบของ Ant-Man ใช้ คำสั่งช่วยเพื่อเข้าสู่มิติควอนตัมจากพื้นที่ที่มีโทเค็น Y อยู่ ก็หมายความว่าสมมุติ Ant-Man อยู่ตรงนี้เนาะแล้วทีนี้เล่นการ์ดอันนี้ก็ได้สมมุติแล้วมันมี เอ้าไม่ใช่สิ สมมุติว่า Ant-Man อยู่ตรงนี้แล้วก็เล่นการ์ดที่มี สัญลักษณ์ช่วยหรือว่าจะใช้ โทเค็นช่วยก็ได้เมื่อเข้าสู่มิติควอนตัมแล้ว ให้วางตัว Ant-Man ไว้ที่ตำแหน่งการ์ดใบแรกของเส้นเรื่องก็คือว่าเมื่อเข้าสู่มิติควอนตัมแล้วมันก็จะเข้าไปสู่ นี่มันก็จะมายืนอยู่ตรงนี้ มันมายืนอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร มันก็จะมีคำสั่ง สำหรับการเดินบนมิติควอนตัมก็คือถ้าใช้เดินจะเคลื่อนที่ Ant-Man ไปข้างหน้าหรือถอยหลังบนเส้นเรื่องได้ก็เดินหน้าหรือถอยหลังก็ได้ ต่อไปสัญลักษณ์ต่อยนะครับ นำการ์ดใบที่ Ant-Man ยืนอยู่กลับขึ้นกองจั่วของเจ้าของเดิมสมมุติว่า Ant-Man เดินมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ หยุดอยู่ที่ตรงนี้ของกัปตันอเมริกาก็ได้ แล้วก็ใช้ สัญลักษณ์ต่อยไม่ว่าจะเป็นจากโทเค็นหรือว่าจาก การ์ดนะครับก็จะสามารถนำการ์ด ใบที่ยืนอยู่กลับขึ้นกองจั่วของเจ้าของเดิมได้ ต่อไป สัญลักษณ์ ช่วยนี้ Ant-Man สามารถออกจากมิติควอนตัมกลับไปยังพื้นที่ใดก็ได้ที่มีโทเค็น Y ตั้งอยู่ ก็คือ Ant-Man ก็ กลับมาสู่ พื้นที่ปกติที่มี โทเค็น Y เนี่ยครับจะมาอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ เนี่ยครับการเล่นในมิติควอนตัม ตรงนี้ก็แปลกดีแล้วก็จะมีอีกนิดนึงก็คือว่าหาก Ant-Man อยู่ในมิติควอนตัมจะได้รับความเสียหายหนึ่ง ทุกรอบ ก็คือถ้าเกิด Ant-Man อยู่ในมิติควอนตัมแล้วก็จบ turn อย่างเงี้ย เลือดก็จะลดหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าเลือดลดจน KO ก็จะหายไป จากเกมนี้เลยประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเราอัพสกิล ultimate ของเขานะครับ Quantum Specialist นี้ Ant-Man ก็จะไม่ได้รับความเสียหาย แม้จะอยู่ในมิติควอนตัมก็ตาม อันนี้อาจจะฟังดูแล้วงงๆหน่อยครับต้องไปเล่นเองดู จบไปนะครับสำหรับ Ant-Man ต่อไปตัวสุดท้าย Wasp สกิลสาย One Rod Wingspan เหรอ Way of the Wasp เมื่อจบรอบถ้าการ์ดวิงหงายหน้าอยู่บนเส้นเรื่องเลือกผู้เล่นหนึ่งคนให้รับโทเค็น เดิน ต่อไปสกิล Accessible Different ทำได้ครั้งเดียว Wasp เปิดการ์ดในมือให้ดูเพื่อรับโทเค็นตามสัญลักษณ์ด้านล่างของการ์ดที่มีทั้งหมดก็คือการสกิลเนี่ยครับใช้ได้ครั้งเดียวทั้งเกมเลยก็หมายความว่าสมมุติ Wasp เล่นอยู่ แล้วทีนี้ในมือถือการ์ดอยู่4ใบ ก็ให้ผู้เล่นที่เป็น Wasp ครับ หงายการ์ดให้ดูว่ามีการ์ด สัญลักษณ์อะไรบ้างเช่นในกรณีนี้มีการ์ด4ใบใช่ไหมแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Y 2 เดิน 3 ต่อย 2 เมื่อหงายให้เพื่อนดูแล้วก็หยิบโทเค็นตามนี้ครับมาไว้ใช้ได้เลย แต่สกิลนี้ทำได้ครั้งเดียวทั้งเกมนะครับ ต่อไปสกิลสาย Stinging Sensation Bioelectric Sting เมื่อจบรอบของ Wasp ถ้าการ์ด Energy Protection หงายหน้าอยู่บนเส้นเรื่องเลือกผู้เล่นหนึ่งคนให้รับโทเค็นต่อย ต่อไปสกิล Stung with Style ถ้าฮีโร่ในพื้นที่เดียวกับ Wasp ได้รับโทเค็นจากกองกลางเลือกรับ1ความเสียหายเพื่อรับโทเค็น Y เพิ่ม อันนี้ก็ถ้าเกิดว่า Wasp ยืนอยู่กับ ใครนะครับผู้เล่นอื่นแล้วก็ ผู้เล่นนั้นได้รับโทเค็นจากกองกลางอะไรก็ได้ ก็ให้เลือกรับความเสียหาย 1 แล้ววอลก็จะได้โทเค็น Y เพิ่มมาจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะอันนี้ แล้วแต่จะเลือก ต่อไปสกิลสาย Microword Maiden Microscope 8 เมื่อจบรอบของวอปถ้าการ์ด Shrink หงายหน้าอยู่บนเส้นเรื่องเลือกผู้เล่นหนึ่งคนให้รับโทเค็นช่วย ต่อไปสกิล Mass Manipulation เมื่อเริ่มต้นของวอปพลิกการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่บนเส้นเรื่องให้หงายหน้า เจ้าของการ์ดได้รับ Y token ก็สมมุติว่าเหมือนกับตรงนี้นะครับ ในเส้นเรื่องมีการ์ด Iron Man คว่ำหน้าอยู่ แล้ววอล์กใช้สกิลนั้นก็ให้หงายหน้า แล้วทีนี้ Iron Man ก็จะได้รับ Y token ต่อไปสกิล Ultimate It's about damn time ในระหว่างรอบถ้าฮีโร่อยู่พื้นที่เดียวกับวอปรวมวอปด้วยสามารถแลกเปลี่ยนโทเค็นกันได้ ปกติโทเค็นพวกนี้ครับ มันจะแลกเปลี่ยนกันไม่ได้ แต่ถ้าวอปมีอัพสกิลนั้นก็จะสามารถแลกเปลี่ยนโทเค็นนี้กับใครก็ได้ที่อยู่พื้นที่เดียวกันกับวอปโอเคก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Marvel United โหมด Up Skill Tree ก็คงจะทำให้เกมสนุกสนานมากขึ้นหรืออาจจะมั่วมากขึ้น ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ถ้ายังไงลิงก์ของแผ่น skill tree นี้ก็จะอยู่ด้านใต้ของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ